สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปรับเสียง Skype นะครับ ไอ Skype เนี่ยครับ Skype หรือ Skype ก็แล้วกันนะครับ ผมขอเรียกว่า Skype แล้วกันนะครับ แบบจะปรับเป็นอย่างนี้ครับ เริ่มต้นให้เราเข้าไปที่ Tool Option แล้วดูที่ Sound ครับ สมมติเสียงริงโทนเนี้ยจะเป็นเสียงไอ้ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อใช่ไหมครับ ผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วครับเนี่ย วิธีเปลี่ยนมันก็แบบง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณ มีเปลี่ยนเป็นไฟล์เล่นเพลงแบบ WAV อ่ะ WAV แล้วที่แบบมีความจุน้อยๆอ่ะแค่นั้นคุณก็เปลี่ยนได้แหละ สมมติเริ่มจากนี้นะครับ อยู่ไหนวะ Skype เนี่ย สมมติเราจะเปลี่ยนเราก็กด import sound ครับ แล้วหาไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ WAV ในนี้ของผมเป็น WAV หมดเลยครับ แค่นี้ก็เปลี่ยนได้เลย อันนี้ถ้ามันเกิน 1.5 เมกก็ปรับไม่ได้นะครับ หาก่อน อันนี้ก็เกิน เกินอีกช่างแม่งมึงเราทำใหม่แล้วกันนะครับ วิธีทำเสียงของผมก็คือใช้ไอเนี่ยครับ ไอ Camtasia Studio เนี่ยครับ สมมุติเราจะเอาอะไรดีวะ เลือกก่อนจะเอาเพลงอะไรดี สมมุติเราเอาอันนี้แล้วกัน ขี้เกียจหาแล้ว เราก็มาตัดต่อเลย เอาท่อนไหนดี เอาท่อนแรกแล้วกันนะ โอ้ย ตรงๆเลยครับ สมมติเราเอาแค่นี้พอ ขี้เกียจทำ ให้อะไรมันเยอะแยะครับ อ้าวมึงจะไปก็ไปดิ ปุ๊บ ลองเล่นดูก่อน เสียงแม่งดังเกินนะ ขอเท่ๆหน่อย Fade in Fade out ว้า เอาเป็นงี้แล้วกันนะครับ เสียงเล่นของเรา แล้วเราก็กด พอเราทำอะไรตามอย่างเราก็กด Product and Share นะครับ แต่ขอบอกว่าอย่าให้มันยาวเกินนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิน 1.5 เมกะแล้วมันจะใส่ไม่ได้ เขียนอะไรไปก็ได้ครับ ร้อยมันเสร็จ เสร็จแล้วมันก็จะมีโชว์ผลงานของมันด้วย ของ Camtasia ไม่สนละก้า file size 746แค่นั้นเราก็ยังไม่พอครับ เราต้องเข้า Format Factory ไม่รู้แล้วแต่คนนะครับ ผมขอเข้า Format Factory แล้ว WM เอ้ย ที่ไหนวะ มันเอาไฟล์ WAV บอกว่าWAV ครับ แล้วก็เลือกไอ้ไฟล์เมื่อกี้ ที่ผมเก็บไว้ในผลงาน Camtasia ชื่อไฟล์ ER นี่ แค่นี้นะครับ ยัดมันเข้าไป แล้วก็ตกลงเริ่ม รอแปลงไฟล์เสร็จแล้วครับ แล้วนี่ก็ตามลิงโทน กด import sound ครับ นี่ครับไฟล์ ER ของเรา ลอง แล้วแค่นี้มันยังไม่พอครับ นี่คือมา custom sound ของเรานะครับ แต่ยังไม่ได้ว่าเราจะใส่ในนี้นะครับ ให้เราเนี่ย กดเนี่ยดูกดปุ่มลิงโทนนะนี่คือไฟล์ WDW คือเสียงที่มันเล่น อันนี้คือ Skype ได <laughs> อะไรวะ ยังแม่งอะนะครับ ให้เรากดเนี่ยเราจะดูจะเอาเสียงอะไร นี่ครับเสียงอีกอันที่ผมเลือกไว้ แล้วลองเล่นดูครับ แค่นี้ก็จบแล้วครับ งั้นเราจะเปลี่ยนเสียงอะไรของเราก็ได้นะครับ แบบสมมุติจะเป็นเสียง I sing out ก็เป็นงี้ I sing in เราก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงของเราก็ได้ ขอให้ไฟล์ไม่เกิน 1.5 เมกก็พอ อย่างผมเนี่ย ไอไฟล์แบบเวลาคนทักมาเนี่ย ผมลองเปลี่ยนเล่นเป็นงี้ดูก็ได้นะครับ เนี่ย ก็ได้แต่บางคนครับ ถ้าบางคนมันแบบรำคาญก็ใช้แบบปกติไปก็ได้ครับ หรือจะทำให้มันสั้นๆแบบฟังดูสบายหูก็เรื่องของคุณนะครับ นะครับ ก็ จบแล้วเนี่ย กี่นาทีแล้วเนี่ย ทำอัดไปเนี่ย โอ้ 4 นาที โอ้ จิบจิบจบ ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ